โอเค ทุเรียนหน้าโลตัสค่ะ
เอาใส่ถุงไป
โอเคค่ะ
คุณนะเลย
ภูเขาไฟบ่ค่ะนี่
จ้าภูเขาไฟจ้า
ยังไม่ได้ชิมเลย
อืมค่ะ
โลละร้อยสี่สิบบาทจ้า
มันคือกัน คือกันบ่กับหมอนทองนี่
ไม่เหมือนจ้า
บ่ค่ะ
แต่มันก็หมอนหมอนเหมือนกันจ้าแต่ดินคนละดินจ้า
อ๋อค่ะ
ดินภูเขาไฟมีขี้เถ้าภูเขาไฟมีธาตุเหล็กจ้า
อ๋อค่ะ
นุ่มละมุนลิ้น กินอร่อยจ้า
รสชาติมันสิ
รสชาติคนละอย่างเลยจ้า
อ๋อรสชาติคนละอย่าง
อันนี้ ละลายในปาก
ค่ะ
เนียนลิ้น
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาถ่ายมั่วไม่ได้ไง
ค่ะ
ฟ้องได้ไง ขนาดถ่ายรูปติดไปติดหน้าไปฟ้องได้
เนื้อนะคะ
โอเค
เลย
เนื้อสวยจ้ะ
โอ้เนื้อสวยเลย
เนื้อสวยเนื้อสวย
สวยอ่า
ค่ะ
อันนี้แข็งแรง
เอาถุงโลใครเอาไปแล้วน่ะ
นี่ไงหนู แม่เขาจะกินแก้ร้อนใน
โอ้ไอ้เห็นกุญแจรถหรือเปล่า
ไม่เห็นเด้อไม่เห็นเด้อ
อ้าวตายแล้วผู้ใดถอดระบัดที่ไหน
ไม่เห็นเลย
อ้าวขับอยู่คนเดียวเด้อ
ขับอยู่คนเดียวหยางถอดมาก็ถึงมาวางนี่ละ
อือฮึ
โอ้คันนี้ไม่ต้องกลัวคันนี้หนูมีสำรอง
อ้าว
เออ
สวยไหมคะ
โอ้สวยมากเลยค่ะอ่าโอเค
สวยสวยเอา
แม่ค้าก็สวย เรียนก็สวย
โอ้ย
เออ
โอ้แสดงว่าพ่อก็ได้เมียสวยที่กันมา
พูดทำไมล่ะก็
ค่ะ
ครับ
นี่บอกว่า
คุณว่าล่ะ
อ่าเรียบร้อย
คุณคุณก็บอกมีมีแต่โทรศัพท์หรือบัตรนี่น่ะ
พี่ตัดมาไง
เลือกเลยจ้า เลือกเลย
โลละจักบาทค่ะ
ร้อยสี่สิบจ้าร้อยสี่สิบก็ร้อยห้าสิบจ้าภูเขาไฟจ้า
ได้ที่สุดจ้ะ โอ้แบบนี้โอ้แม่ อันนี้คือยังฟังงานไม่ใช่
บางอย่างเลยจ้า เพราะว่าพวกขีดให้เขาเบิ่งมานี้
โอ้สุกก็ดีกินนี่นี่นี่นะเบิ้งเนื้อเบิ้งเนื้อสุดยอดผู้ใหญ่พร้อมเนี่ยเอาน้อยนี่ก็ได้เนี่ยอ่าเลือกสิเลือกเอาเอาน้อยน้อยก็มีเอาแม่
สวยไหมสวยไหม
เนื้อสวยเลยโอเค
เรียบร้อยค่ะ
หน่วยย่อมก็มี
เนื้อสวยมาก โอเคค่ะ
นาโลตัสนาโลตัส
บอกพี่กัดเลยค่ะ
จ้าอยู่หน้าคาแคร์นะจ๊ะหน้าโลตัสเลิงใหม่นะคะ
ค่ะค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
โอเคค่ะ